สำหรับคลิปวิดีโอนี้ทีมงานจะขอรวมผลงานของเอ๋มิราตั้งแต่เริ่มเข้าวงการบันเทิง มาฝากกันว่าจะมีผลงานอะไรกันบ้าง เริ่มต้นประเดิมงานแรกของเอ๋มิราคือ รับบทนักแสดงนำในเพลงดนไป่ของค่ายอีซี่อีสาน ศิลปินนิวส์เตย ต้องบอกเลยว่ากระแสตอบรับแรงมากๆ ชนิดที่ว่า 1 วัน 1 ล้านวิวผ่านแบบสบายๆ ต่อที่ผลงานที่ 2 ของเอ๋มิราคือการเป็นศิลปินครั้งแรก และเป็นครั้งแรกของการรับหน้าที่ในฐานะนักร้องของเธอ และเพลงแรกในชีวิตของเธอ ก็มีชื่อว่าฟ้ามีตา ค่ายทีบอสแบนด์ต้นสังกัดของเอ๋มิรานั่นเอง ซึ่งก็ได้รับกระแสการตอบรับอย่างท่วมท้น เช่นเดียวกัน เรียกได้ว่า 1 วัน 900,000 วิวกันเลยทีเดียว ตามติดด้วยงานชิ้นที่ 3 ของเธอในฐานะนักแสดงนำกับเพลงที่มีชื่อว่า ขั้นฮู้ก่อนนี้กะสิบ่ฮัก ศิลปินแนน พรสวรรค์ สังกัดค่ายกระติ๊บข้าวเหนียวเรคคอร์ด ซึ่งก็ได้รับการตอบรับจากแฟนเพลงและ FC ของเอ๋มิรา ส่งให้เพลงดังกล่าวติดมาแรงใน YouTube อย่างสบายๆกันเลยทีเดียว ผลงานชิ้นที่ 4 ของเอ๋มิรา เป็นการร่วมงานครั้งแรกของเอ๋มิรากับนักร้องชื่อดังเจ้าของฉายาราชินีรถแห่ ใบปอรัตติยา หรือใบปอเมืองย่าโม งานนี้ถือว่าปังมากในฐานะนักแสดงนำบทบาทนางเอกอีกครั้งของเอ๋มิรา ในบทเพลงที่มีชื่อว่าบ่น่าเสียเวลา ศิลปินใบปอรัตติยา สังกัดค่ายมหาบุญเรคคอร์ด ซึ่งผลงานดังกล่าวก็ได้รับความนิยมติดอันดับมาแรงใน YouTube ต้องบอกว่าแรงขนาดที่ว่าติดอันดับ 4 เลยทีเดียว สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ทีมงานขอนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อน เพราะเพลงและผลงานของน้องเอ๋มิรายังมีอีกเยอะมาก และคลิปต่อไปทีมงานจะนำมาเสนอนำมาอัปเดตให้แฟนๆที่ติดตามน้องเอ๋มิราได้อัปเดตไปพร้อมๆกันให้หายคิดถึงนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ